เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลา
ท่านเจ้าเมืองขอรับ
นี่ในเรื่องขุน
เออ นั่นนางกิ่งท้อ ลูกสาวเจ้าสัวกินขอรับ
ข้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ อย่าคิดมากท่านขุนข้าแค่มองพิจารณาลักษณะเท่านั้น
อาหมวยมามาเข้ามากราบท่านเจ้าเมืองอาหมวยมาเออ อันนี้เลยอาหมวยมา เออ
ไหว้พระเถอะแม่คุณ
<coughs> พระเอี้ยงไรกัน นี่คนแท้ๆนี่อนางกิ่งท้อ
เจ้าบุญลือ เจ้ามีเรื่องมาร้องเรียนข้าก็พูดมาให้หมดสิ
ข้าต้องการแต่งงานกับกิ่งท้อ ลูกสาวท่านเจ้าสัว
เฮ้ย ลืออยากไล่ลูกสาววะลือก็ต้องมาขอวะดิแล้วลือไปร้องเรียนทางเจ้าเมืองอังใด
ให้ขอกับท่านเจ้าสัว ท่านเจ้าสัวก็หายกให้ไม่
ข้าไม่ยกลูกสาวให้เหล็กวักอย่างเองหรอก
ละกะว่าละทั้งเจ้าสัว
ว่าก็ไม่อยากไล่ลูกเขยเป็นนักเลงอย่างลือนะเจ้าเจ๋ง
ท่านขุน จะทำเยี่ยงไรดี
เออ ถามคนกลางสิขอรับท่านเจ้าเมือง
ใครหรือ
เออ นางกิ่งท้อ ลูกสาวเจ้าสัวกินสิขอรับ
เรื่องอะไร
เออถามว่านางน่ะ ท้องกับใครสิขอรับ
แต่ข้าไม่อยากให้นางต้องอับอายท่านขุน
ยังไงก็ต้องถามขอรับท่านเจ้าเมืองหากปล่อยไว้แค่นี้ ท้องนางต้องโตขึ้นเรื่อยๆนะขอรับ
แม่กิ่งท้อ มีชายสองคนมาบอกว่าเป็นพ่อ
อยากให้เรื่องจบก็บอกไปเลยสิเจ้าคะ แค่นั้นเด้อ เจ้าค่ะ
เจ้าสองคนนี้ทุกข์อังไหนกัน
ท่านเจ้าสัวขอรับ ได้เวลาแข่งขันลูกเขยแล้วขอรับ
เอาวังนี้ไล่กี่คง
สองคนขอรับ
สองคงเสียเวลาว่าอยากไล่สักสามหรือสี่อ่ะ
<laughs> งั้นข้าขอลงแข่งด้วยไหมเจ้าสัว <laughs> ได้ไหมขอรับท่านเจ้าเมือง
เอา ถ้าเจ้าอยากสนุกก็ตามใจ
โอ้โห
กระผมขอลงแข่งด้วยนะขอรับ
เออตามใจ
เอา ไล่สี่คงแล้วไปเรียกอีกสองคงเข้ามาไป
ท่านเจ้าสัว ว่าแต่มีการแข่งขันอะไรบ้างหรือ
กัง กังแข่งขันเนี่ยมีสังอย่างของรักทางเจ้าเมือง <laughs> ทางเจ้าเมืองมาก็ลีเลี้ยวจะได้ช่วยเป็นกรรมการตัดสินให้อ้วนนะ
ลูกพี่คำ นี่เราจะสู้ไหวไหมเนี่ย
เราเป็นชายชาติทหารจะไม่ ไหวได้ไงวะ
<laughs> เอาละเอาละพร้อมแล้วนะกติกามีอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้เป็นการแข่งขันความอดทนนะเป็นแข่งขันที่หนึ่งนะ พวกลือทั้งสี่เนี่ยต้องไปคลางลอกเหลืองอ้วนนะ สี่เที่ยวเลยกังนะ เที่ยวไหนใครถึงกล่องคงนั่งชนะ เออเออเอาไปเริ่มเลยจากมุมนู่นนะเออไปเลย สี่เที่ยว ไปเลยเที่ยวที่หนึ่งไปเลย เอาพาไปสิหรือพาไปสิ
ทุกคนเข้าประจำที่ เริ่มการได้
มา เฮ้ย ไป เหนื่อยเลยอ่ะเริ่มเหนื่อยเลยนี่
โอ้
อ่ะ อ่ะ ครั้งนี้เจ้าโหมชนะ
โอ้ยเอ้ยไม่จริง
อะไรเจ้าขำ
เดี๋ยวเริ่มต้นแข่งครั้งที่สอง
โอ้ยไปก่อนโว้ย โอ้ยยังตามมาแล้ว
อ้าว ครั้งนี้เจ้าขำ โอ้โห
อาอย่างนั้นก็ไปแข่งกันต่อครั้งที่สาม เอาครั้งที่สี่ไปเลยครั้งที่สี่
เฮ้ย ช่วยไม่ได้เว้ย
สรุปว่าแข่งครั้งนี้เสมอกัน
ก็ต้องมารู้กันอีกอย่างหนึ่งทั้งเจ้าเมืองแข่งครั้งที่สองเนี่ยรู้ว่าใครมีจิตที่แข็งกว่ากัน <laughs>
กติกาว่าอย่างไร
ครั้งนี้นะก็จะให้จับคู่กันสองคงจ้องหน้ากันเป็นเพลาหนึ่งทั้งเจ้าเมืองจงกว่าถึงเวลาพระเคาะระฆังลงบกนะ ก็นักจากนี้เวลาก็ประมาณสองสังชั่วหม้อข้าวเลือกนะ อ้าวเริ่มจากคู่กันไล่เลย อ่ะ
เอ็งอย่าสู้กับข้าเหรอไอ้เด็กมโหฝนต้นหนาวโอ้โหกระดูกหมูยังอ่อนอยู่เลยป้าป้าป้าจ้าจ้า
เรื่อง